ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน EP 4 และตอนที่ผมขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมายากมากๆ เนี่ย จากตอนแรกที่เราเหลือหินเต็มเลยใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่นี้ละ คือผมตามหาทางอยู่ ประมาณ 20-30 นาทีนะ กว่าจะหาเจอ นี่เป็นไง โอเค นอน แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำที่ขุดเพชรแล้วเราก็จะไปเนเธอร์กันเลย ที่ขุดเพชร ที่ขุดเพชร 3 2 1 เรียบร้อย achievement มา อ้าว อ๋อ ไม่ achievement เรา มันได้ตอนที่เราขุด แล้วก็เราจะเก็บเพชรไว้ทำอะไรอีกไหม ไม่รู้สิ ผมว่าผมอาจจะเอาไปทำชุดเกราะหรือไม่ก็เอาไปทำขวาน เฮ้อ ขุด obsidian ก้อนแรกเราจะได้ achievement แล้ว เรียบร้อย yes เราต้องขุดกี่ก้อนผมไม่แน่ใจนะ ที่เราจะทำประตูได้พอ นี่ไง เราไปได้ตั้งแต่ EP 4 นี่ไง ไปใน 5 EP แรกได้เหมือนที่ผมพูดไว้ตอน EP 2 หรือ EP 1 อ่ะ ผมจำไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราก็ไปได้ละ ได้มา 4 ก้อนแล้ว ตอนนี้ Obsidian เป็นอะไรที่ขุดนานมากเลยนะครับ โอ้โห ดีผมไม่ไปยืนอยู่ตรงนั้นนะ นั่นแหละ ที่ตอนนั้นผมออกมา ที่ตอนนั้นผมโดดไปตรงเนี้ย แล้วผมก็ออกมายืนเพราะผมคิดในใจว่าข้างล่างมันมีลาวาหรือเปล่า แสดงว่าข้างล่างตรงเนี้ยมันก็อาจจะมีลาวา มีโอกาสนะครับ ข้างล่างไอ้บล็อกเนี้ย โอเค บล็อกนี้ไม่มี เราขุดไป 10 บล็อกใช่ไหม น่าจะ 10 บล็อกนะ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไอ้ตรงมุมอ่ะ ผมจะใช้บล็อก บล็อกทัฟแล้วกัน เพราะมันน่าจะสวยอยู่ โอ้ ขุดเร็วจังเลย ที่ขุดเพชร ที่ขุดเพชรเมื่อกี้มันแบบ มันขุด cobblestone โคตรเร็วเลย นี่ ตอนนี้เราได้มา 8 เม็ดแล้ว เหลืออีก 2 เม็ด ไม่ใช่ เหลืออีก 2 ก้อนสิครับ โอเค ตอนนี้ก้อนที่ 9 กำลังจะเรียบร้อยแล้วได้ก็ โอ้โห เร็วมาก ถ้าข้างล่างเป็นลาวานี่จะเป็นยังไง ไม่แต่ว่ามันจะอาจจะไม่น่าจะเป็นอะไรมาก เพราะว่าเราทิ้งเพชรไว้ในบ้านของเราตรงนู้น นั่นแหละครับ หลังคาบ้านเรา อ๋อ ใช่ แล้วพอไปเนเธอร์ผมอาจจะเอา ถ้ามันเจอปราสาท Piglin นะ ผมอาจจะ ถ้ามันมี Enchant Silk Touch อะผมจะ craft ที่ขุดเพชร Silk Touch แล้วก็ไปขุด ดิน นั่นแหละ มันจะมี Netherrack ที่เป็นแบบดินที่มันเอาไว้ปลูกต้น Shroomlight ใช่ไหมนั่นแหละผมจะเอามาปลูกแบบรอบๆตรงนี้ ประตู Nether สร้างตรงไหนดี เอาตรงนี้แล้วกัน นี่เราไป Nether กันตั้งแต่ EP 4เป็นไง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมต่อผิดหรือเปล่าอ๋อโอเคถูก ร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค เราก็จะไปหา flint and steel มา ไม่ใช่สิ เราต้องไปหา flint ก่อนอะแล้วค่อยไปหา เอ้ย เดี๋ยว เรามีเหล็กปะอ๋อนี่ไง15อันเรายังไม่ได้เผา แต่เหมือนในบ้านเราอาจจะมีเหล็กอยู่อีก2อันหรือ1อันนะ ผมไม่แน่ใจ เออ นี่ไงมีอีก2อัน เราก็เผาไปก่อนแล้วกัน โชคดีนะที่ตรงข้างๆบ้านเรามีบ่อลาวา ไม่งั้นก็อาจจะ EP 10 กว่าที่ผมจะได้ไป ฟินก็หาได้จากแถวๆน้ำตื้นๆนะครับ ที่ผมเจอบ่อยๆก็คือน้ำตื้นๆนะ นี่เดี๋ยวเราเอาชูการ์เคนไปปลูกแล้วกัน นี่ไง นี่ไงฟิน เออเรา เออ นี่ไง เดี๋ยวผมเอาที่ขุดเพชร เนี่ย โอ้โห ขุดก้อนแรกเจอเลย โชคดีชะมัด โชคดีจังเลยเมื่อกี้ขุดก้อนแรกเจอเลย อาจจะต้องขยายบ้านนะ นี่แหละ แล้วผมก็จะเอาไปใส่ในนี้ ร้อย เราก็จะได้ flint steel ไปจุดประตูนรก แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ achievement การจุดประตูนรก ไม่สิ เราต้องเข้าไปก่อนเราถึงจะได้ เอาไฟแช็กไปแล้วกัน ก็เดี๋ยวไปคราฟชุดเกราะเพชรสักนิดหนึ่ง เสื้อเพชร ถ้าผมจะคราฟเสื้อ นี่ไง เออ โห เหลือเพชร2 ครับ ไม่ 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 ผมจะไปเอาเพชรไป ผมจะไปเอาเพชรไป โอ้ อันตรายมากเลย เอาเพชรไปอะ เดี๋ยวเอาชูการ์เคนปลูกตรงข้างๆข้าวแล้วกัน นี่ไงข้าวน่าจะใกล้โตไหม ไม่ค่อยใกล้เลย อ๋อใช่ครับ ชูการ์เคนมันต้องปลูกติดกับน้ำนะครับ ถ้าเราแบบ เราไปปลูกที่มันไม่ติดกับน้ำอะ มันจะไม่ขึ้น โอเค เดี๋ยวผมจะลงไป แล้วถ้าลงไปแล้วข้างล่างมันเป็น ถ้ามันไปเกิดตรงแบบแอ่งลาวาเนี้ย แล้วผมเผลอโดนเดินตกลงไปนี่ทำไงอะ เฮ้ย โอเค ไม่ใช่แอ่งลาวา โอ้ อุ๊ย นี่ไงได้ achievement ไป Nether แล้ว นี่ไงเรามี soul sand ใช่ไหม soul sand เดี๋ยวเราเอาไปทำระบบขนส่งน้ำได้ เออ นี่ไง นี่ไง เนี่ย อันนี้ผมเจอทางลงไปข้างล่างแล้ว ได้เวลาขุด Netherrack ได้ achievement Netherrack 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 อ๋อ ใช่ครับ ใน Nether ถ้าเราไม่ปัก torch monster มันก็เกิดนะครับ อุ้ย เฮ้ย เกือบตก เออ แล้วมันจะลงมายังไงอะ เราน่าจะต้องไปต่อจากข้างล่างนะ โอ้ย ไม่น่าจะตาย ไม่ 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 เออ โอ้ โอ้ no โอ้ เกือบไม่รอด แต่มันมีตัวที่ถือ ไอ้ซอมบี้ Pigman น่ะ มันไม่ทำอะไรหรอกครับ ถ้าเราไม่ไปตีมันก่อน แต่ว่า Piglin เนี่ย มันจะมาฆ่าเราทันที ถ้าเราไม่ได้ใส่ชุดเกราะทอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปคราฟทอง ถ้า มันอยู่ในระยะที่เห็นเรามันจะไล่ฆ่าเราทันที ใน Netherrack มันจะ ผมว่ามันไม่เห็นผมหรอกเนอะ เนอะ น่าจะไม่อะ โอ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย ทำไมมันตีสูงจังอะ เฮ้ย แต่เดี๋ยว เมื่อกี้ผมต่อ3บล็อกมันตีผมได้ไง โอ้ เห็นได้ไงอะ โอ้โห เออ ตัวถือหน้าไม้ อันนี้น่ากลัว มันยิงได้นะ เฮ้ย น่ากลัวนะ แล้วมันบล็อกไม่พออะ แล้วจะลงไปยังไงอะ มีบล็อกอยู่แค่เนี้ย ใช่ นอกจากผมจะ นี่ไง ขุดได้ปะ ไม่ถึงอีก งั้นก็ glowstone มันยังอยู่ไหม ยังอยู่อีกเหรอ ไม่โดนด้วย งั้นเราก็จะต่อขึ้นไปนะ นี่ไงผมว่าถึงอยู่นะ นี่ไงถึง นี่ไง โอเค สักประมาณนี้ก็โอเคแล้วล่ะ โอ้ shit โอ้ โอ้ อะไรอะ What the เดี๋ยวนะ เอ๊ะมันจะขึ้นมายังไงทีนี้ ผมต้องลงไปจังหวะที่มันไม่เห็น แล้วตอนนี้มันก็ ดูดิ คืออย่าไปเผลอตีมันนะครับ ไอ้ซอมบี้ Pigman เนี่ย เพราะไม่งั้นมันไล่เรา เนี่ย แต่ไอ้เจ้าตัว Piglin น่ะน่ากลัวสุด เนี่ย เราจะลงไปสู้กับมันไหม เราไม่มีทองอะ นั่นไงทอง ถ้าตรงนั้นคือทองเราก็ต้องถือทองไม่ได้อะ ผมติดแล้วครับ ไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้ ไม่กล้าลงไปสู้กับมัน ใช่ ผมไม่กล้า เพราะเดี๋ยวมันจะเรียกพวกมันมาไงล่ะ นั่นก็จะไล่ฆ่าผม แล้วที่ขุดเพชรผมก็จะหายไป แต่ผมตีมันจากตรงนี้ได้เปล่า ไม่ได้อีก โอ๊ย ตีไม่ได้แล้วสิ ตีไม่ได้แล้วสิ ว้าย ตี เอ๊ย ดาบทอง โอ้ ดาบทอง ดาบทอง เนี่ย เดี๋ยวเราขุดแล้วก็ต่อขึ้นใหม่ๆก็น่าจะได้แล้วแหละ ผมไม่แน่ใจนะว่า เอ้ย สเกล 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 อ๋อ เออ ลืมไปผมมีเสื้อนี่นะ อะไร สเกลเลตัน เฮ้ย อะไรมันยิงผมได้ไง ถ้า Happy Ghast มันจะหาได้จากพวกโครงกระดูกนะครับ เนี่ย ถ้าเป็น Piglin เขาจะไม่ตีเรา แต่ถ้าเราเผลอไปตีเขาจะยกพวกมาทันที Happy Ghast ผมไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้มันเข้า เข้าแล้วแหละ แต่ว่า เดี๋ยวนะ เข้าหรือยัง แต่ถ้าเข้าแล้วมันจะหาได้จากพวกโครงกระดูกแถวๆแบบนี้นะ ใช่ เพราะฉะนั้นเรากลับขึ้นไปกันดีกว่า หรือว่าเราจะทำ achievement เยอะๆแบบขุดบล็อกพวกเนี้ย ขุดแมกมาไหม โอ้ เออ เรียบร้อย แต่ มันไม่ได้เหรอ บล็อกนี้ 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 เราก็จะขุด โอเค เรียบร้อย ได้แล้ว เรากลับขึ้นไปได้แล้ว โอเค นี่ไง แล้วก็ขึ้นไปแค่ตรงนั้น ก็ได้แล้วแหละ หวังว่าผมจะไม่ตกลงไปนะ ถ้าตกลงไปอีกอันเนี้ย ผมอาจจะตกลงไปแล้วตาย เพราะว่าตกจากความสูงแน่ๆ โอเค แค่นี้ไม่ตกแล้วแหละ โอ้ ได้กลับแล้ว เนเธอร์แลนด์ ปัก ผมว่าเรา เฮ้ย น่ากลัวจังเลย วิ่งเร็วมาก นี่ไง แล้วถ้าเราจะลง เราจะลงไปยังไง เราต้องต่อเป็นขั้นบันไดใช่ไหม งั้นเดี๋ยวผมไปเอาไม้มา ไม่เอาไม้แล้วกัน เอาเป็น cobblestone อะ เอา cobblestone มาต่อลงไป เดี๋ยวไปเอา cobblestone กันดีกว่า โอ้ ตอนเรามามันก็มืดกันซะแล้ว เหล็กยังเผาไม่เสร็จ เพราะว่าเราไปที่อื่นมา โอเค magma block เพชรเราเหลือ2เราจะเอาไปทำอะไร ที่ขุดเหรอ หรือ ไม่รู้สิ ผมจะเก็บ โอ้ย บล็อก sapling เนี่ย ผมจะไปหา cobblestone มา หรือไม่เราก็ใช้บล็อกนี้แทนก็ได้ บล็อกอะไรนะ บล็อกดิน ซึ่งผมไม่มีที่ขุด เพราะฉะนั้นผมจะใช้ cobblestone แทน ตอนนี้ผมใช้ที่ขุดเพชรแล้วกัน ใช้ที่ขุดเพชร ใช้ที่ขุดเพชร นี่ขุดอย่างเร็วอะ ขุดมาสัก 20 บล็อกก็น่าจะพอนะครับ เอาบล็อกหินอะไรก็ได้นั่นแหละ ต้องระวังนะครับ มันมืดแบบเนี้ย บางทีมัน เราขุดไปอาจจะเป็นเหวตรงนี้แล้วก็ตกลงมาแล้วก็ตาย ก็นี่ไงตอนนี้เรา 30 บล็อกอะ ใช่ไหม ไม่สิ 29 อ้อ รวมนี้ก็ 31 รวมทับด้วยนะครับ หรือไม่ถ้าไอหินตรงเนี้ยเราไม่ค่อยอยากขุดแล้ว แล้วก็ขุดจากตรงนี้ก็ได้นะ ไป โอ้ ตก เดี๋ยวผมได้ ถ้า เดี๋ยวผม ตอนนี้เรามีเหล็กพออยู่นะครับสำหรับการคราฟถังน้ำ เดี๋ยวผมจะทำฟาร์มข้าวใหม่ เอ๊ะ เดี๋ยว เรามายังไงตรงนั้น โอเคแบบนี้ เอ้ย มันดูสับสนน่ะ พอไหม พอไหม พอไหมอะ 31 บล็อกอะ ที่ขุดเพชรมันก็ เอ๊ย ที่ขุดเหล็กมันก็ขุด Netherrack ค่อนข้างเร็วอยู่นะครับ โอ้ No เราเสียเหล็ก เอ๊ย ไม่ใช่เหล็กสิ Cobblestone ไปแล้ว 1 อัน โอ้ นี่แหละ เดี๋ยวผมลงไปต่อจากข้างล่างก็น่าจะได้แล้ว ไม่ถึงอะ ก็ขึ้นไปอีกหน่อยก็ได้แหละ ไม่ถึงอีก ขึ้นไปอีก ไม่ถึงก็ขึ้นไปอีก โอเค อันนี้ถึงแล้ว อ้อ โอเค เอย เอย ทำ อะ แล้วเราก็จะได้บันไดแบบนี้นี่เอง นี่ไง เอ๊ย นี่ไง ไอ้ Netherrack ที่เรา ทำตกไว้ตอนแรกใช่ไหม อ้อ ไม่ Netherrack ตอนแรกที่เราขุดลงมาเมื่อกี้ หือ เดี๋ยวนะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็มีบันไดให้ขึ้นลงกันอย่างสะดวกสบายแล้วนะครับ ถึงมันจะดูน่ากลัวบ้างนะครับ โอเคครับ ผมว่าคลิปนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ อุ๊ย ไม่ใช่เพิ่มเสียงสิ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ